มา สอนการใช้งานเพิ่มเติมต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็น Ep.2 แล้วกันเนาะ โอเค มาที่ MT4 นะคะ เมื่อกี้คลิปที่แล้วอาจจะมีตาลาย แต่ทีเนี้ยปุ๊กลองมาพาทำอีกทีหนึ่งนะคะ พอทำสีในกราฟได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่ม indicator นะ indicator ที่ปุ๊กบอกว่าเอาเส้น EMA 89 7 แล้วก็ 21 ออกมานะคะ โอเค ตอนแรกมันจะเป็นกราฟเปล่าอย่างนี้เนาะ อันนี้ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ใส่ time frame กี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ปุ๊กถนัด time frame 4 ชั่วโมง พอเปิดกราฟเข้ามา มันจะมี ที่เป็นข้างบนที่เป็นตัว F นี่นะคะ ปุ๊กกดเข้าไปที่ตัว F นะ โอเค แล้วก็จะมีคำว่าหน้าต่างหลัก คลิกเข้าไปที่หน้าต่างหลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นเครื่องมือ indicator เยอะแยะเลยนะคะ เราก็จะไปเลือก EMA Moving Average นะคะ คำว่า Moving Average คลิกเข้าไป อย่างที่ปุ๊กบอกช่วงเวลาก็คือเอา 89 เส้น 89 มาก่อน รูปแบบเพื่อนๆสามารถเลือกสีได้เลย แต่ปุ๊กอะ เอาสีน้ำเงินเนาะ โอเค ไม่ต้องตั้งค่าอย่างอื่นเลยนะคะ ก็คือตั้งค่า แค่ช่วงเวลา 89 นะคะ อันนี้ Simple กับ Close ก็คือปกติเลย Shift ไม่ต้องใส่ รูปแบบก็ ใส่สีตามที่เพื่อนต้องการนะคะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าเสร็จสิ้น สังเกตว่าเส้นสีน้ำเงินเราจะมาแล้วให้เห็น เนี่ยค่ะ เส้นสีน้ำเงินมาแล้วเนาะ ทีนี้อีก 2 เส้นนะ โอเค ไปที่หน้าต่างหลักนะคะ moving average เราเปลี่ยนช่วงเวลา 21 21 นะ ใส่ 21 นะคะ แป๊บนึง จำไม่ได้เอาสีแดง ขนาดทำ ใช้เองยังจำไม่ได้นะ เปลี่ยนสีรูปแบบเป็นสีแดง สีแดงไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบ โอเค กดเสร็จสิ้น สีแดงมาแล้วนะคะ สังเกตเส้นสีแดงที่มันตัดกับกราฟ ต่อมาอีกเส้นหนึ่ง หน้าต่างหลัก moving average เอาช่วงเวลา 7 ใช่ไหม กลับไปดูที่เซฟก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค กลับไปที่กราฟ กลับไปที่กราฟ ไปที่กราฟ ไปที่กราฟ 7 สีแดง เสร็จสิ้น เอาใหม่ 7 เอาสีเขียว โทษที สีเขียว โอเค เนี่ยนะคะ ก็จะได้เส้นออกมา 3 เส้นเนาะ ทีนี้ขั้นตอนการเทรดของปุ๊กนะคะ ก็คือสังเกตเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงนะเพื่อนๆ ถ้าเขียวตัดแดงลงอ่ะให้กด sell เนาะ เห็นไหม สังเกตว่ามันจะ sell ลงมาเรื่อยๆเลย แต่ไอ้เส้น 89 สีน้ำเงินเนี่ย มันจะเป็นตัวแบ่งเทรนว่า มันขึ้นหรือลง แต่ค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีในคลิปถัดไป อันนี้เอาเขียวตัดแดงลง sell เขียวตัดแดงขึ้น buy นะ สังเกตว่าเนี่ย เขียวตัดแดงขึ้น buy มันก็ขึ้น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  แต่ไอ้ indicator ตัวเนี้ย มันไม่สามารถใช้งานได้แบบเทรดระยะยาวนะคะ แต่ว่าใช้แบบเทรดสั้นได้นะคะ โอเค ถ้าใครสนใจหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนทักมาถามปุ๊กได้นะ ปุ๊กมีเปิดสอนเทรดฟรีด้วยนะคะ โอเค ลิงก์ LINE จะอยู่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสนใจทักมานะคะ โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบาย